สวัสดีค่ะ เจ๊จอย CPN Car Center ค่ะ วันนี้นะคะเจ๊จะมาส่งมอบรถให้ลูกค้าที่น่ารักของเจ๊นะคะ อยู่ที่อำเภอแม่ริมค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊ก็แวะนะคะ แวะเติมพลังกันนิดนึงนะคะ ตามเจ๊มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Vigo Champ นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Vigo Champ ตัวนี้ก็จะเป็น Vigo Champ นะคะ ตัวพิเศษรุ่น 50 ปีนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีสวยมากนะคะ ภายในสีดำเลยนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊มาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊ก็ถึงนะคะ ที่พักลูกค้าที่น่ารักของเจ๊แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ แล้วเราไปถามลูกค้า เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกออกรถกับร้านเจ๊นะคะ เชิญเลยค่ะ เอา မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
ပဵၼ်ใดถึงเลือกตัดสินใจออกรถกับร้านเจ๊ก็ค่ะ
มีของแถมเยอะๆ มันออกง่ายครับ
ค่ะ แล้วติดตามแล้วมันนานหรือยังคะ
ติดตามมาประมาณ
<laughs> เกือบปีแล้วเนาะ
หลายปีเหมือนกันนะผม
หลายปีแล้ว
อ๋อ ผมติดตามหลายปีแล้วค่ะ
ครับ ครับ มันไม่มีโอกาส ตอนนี้มันมีโอกาสแล้ว เพราะว่าผมเป็นทำงานรายเดือน ผมต้องเก็บเงินแต่ละเดือน แต่ละเดือน เก็บเงินจนจะได้
เพราะว่า
มันก็หลุดไป
เป้าหมายเขาอะ ต้องเป้าหมายเขาอะแข็งแรง เป้าหมายเขาชัดเจนดีเนาะ บางทีน้องก็ทำลายเป้าหมายเขาแบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อก็ได้ อะไรกันประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งครรภ์ แล้วก็มีเด็กน้อยมีลูกขึ้นมา แล้วก็เขายิ่งเป้าหมายเขายิ่งแข็งแรงขึ้น
เป้าหมายชัดเจน หมายถึงว่าลูกค้าดูเจ๊ทุกวันนะ